แม้ว่าสิ่งที่คิดไม่ได้เป็นได้ดั่งใจที่เราหวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเรานะคะ จะไม่ทำหรือจะไม่ประสบความสำเร็จซะเมื่อไหร่คะคุณรู้ไหมคะว่าหลาย ๆ คนค่ะ ที่เขาประสบความสำเร็จ แม้ถึงเขาจะมีเหตุการณ์และสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมา ก็ไม่สามารถที่จะทำลายความฝันหรือความตั้งใจของเขาให้เขาประสบความสำเร็จได้เลย แม้แต่วินาทีเดียว เขาก็จะไม่ย่อท้อต่อสิ่งที่เขาปฏิบัติหรือสิ่งที่เขาทำหลายๆ คนค่ะ ประสบความสำเร็จได้ด้วยใจแน่วแน่ใจที่มั่นคง ใจที่ศรัทธาในสิ่งที่เขารัก แต่อีกหลายคนค่ะ หมดศรัทธาในตัวเอง แม้ทั้งๆที่ตัวเองค่ะ มีความสามารถทั้งๆที่ตัวเองค่ะทำได้ แต่บางทีมันมีเหตุการณ์และสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมาบีบบังคับเขามันเลยทำให้เขาไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ไม่ใช่ว่าตัวเขาจะไม่ประสบความสำเร็จได้นะคะ มันขึ้นอยู่ที่ว่าใจเขาสามารถที่จะลุกขึ้นสู้ต่อได้หรือเปล่านั่นเองค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ หรือมีใครนะทำให้ตัวเองท้อใจอยู่ฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กับตัวเองดูค่ะจะได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ